ในสุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง และไทยลีก สอง สองพันยี่สิบ มีลงทำการแข่งขันในบางคู่นะครับ ที่ถูกเลื่อนจากช่วงต้นของนัดรีสตาร์ทนะครับ โดยจะลงเตะในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม หกสาม นี้นะครับ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขัน พร้อมกับโปรแกรมถ่ายทอดสดของไทยลีก หนึ่ง และไทยลีก สอง เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง นัดตกค้างที่จะลงเตะในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม มี สอง คู่นะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มลงเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง จะเป็นราชบุรีมิตรผล เปิดสนามมิตรผลสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของ True Bangkok United โดยคู่นี้ True Sport สอง หมายเลข หกร้อยแปดสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ อีกหนึ่งคู่ซึ่งเป็นคู่บิ๊กแมตช์จะลงสนามในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรง บีจี ปทุมยูไนเต็ด จะเปิดสนามลีโอสเตเดียม พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทาง True for You จากโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง มาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก สอง ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม หกสาม นี้เช่นกันนะครับ สำหรับฟุตบอลไทยลีก สอง วันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม มีลงเตะกันเพียงหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นขอนแก่นยูไนเต็ด เปิดสนามอบจขอนแก่น พบกับราชนาวี คู่นี้จะลงเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรง ถ่ายทอดสดโดย True Sport หก นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง และไทยลีก สอง นัดตกค้างที่จะลงเตะในวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ